สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เป็น FC ของลูกอีสานขาดงนะครับมื้อนี้กลับผมกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับผม เนื่องจากว่ากับ อำเภอโพนทองนะครับ ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ พื้นที่เสี่ยงนะครับ ไวรัสโควิดนะครับ19นะครับ ก็มี คนติดเชื้อนะครับ อยู่ในอำเภอนะครับ ทางนายอำเภอมันก็เลยได้แบบประกาศแบบ เข้มงวดแหน่จักหน่อยนะครับ ก็เลยบ่ได้ ไปไสมาไสเลยครับ ผมแต่ขนาดออกจากบ้านเนี่ยก็ต้อง ให้แต่แม่บ้านออกไปคนเดียวนะครับก็คือต้องแสดงตัวแสดงบัตรจังได้ออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำได้นะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ พ้อกันนะครับ วันที่15เมษายนนะครับ สงกรานต์ นะครับ เป็นมื้อสงกรานต์พอดีเป็น ทุกๆปีก็ได้นะครับ สงกรานต์พอดีแต่ว่าปีนี้ทางการเพิ่นบ่ให้มีการ จัดงานสงกรานต์นะครับ หรือว่าเล่นน้ำสาดน้ำกันก็แล้วแต่นะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ ห่างหายไปดนนะครับบ่ได้เสียไปไสครับพี่น้อง นะครับ อยู่บ้านนะครับขุนนกขุนหยังไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมก็มื้อนี้มีสองหนุ่มนะครับ มานำเสนอนะครับ นำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นนกริ้วหอยนะครับ ริ้วหอยนะครับริ้วบ่ตันนะครับ ตัวนี้เป็นนกสองกุกนะครับ ประสบการณ์นี่บ่ต้องห่วงนะครับ ทั้งสอง นะครับ ประสบการณ์บ่ต้องห่วงนะครับ ครับหาลังสายกับท่านใดก็โทรมาก็บ่ได้รับสายก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อเพราะว่า หาลังเทียกับผมไปรีอยู่หน้าผมครับ ส่วนมากนะครับ ขาดการติดต่อกับโลกภายนอกเลยนะครับ ช่วงบางหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มซาลงแหน่จังหน่อยแล้วครับ ก็เริ่มสิ ขยับออกมาเริ่มเห็นงานเหตุการณ์ ใน นี่แหละครับ เอา ผมมาสอบถามเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นนกริ้วหอยนะ ริ้วหอย ตัวใหญ่นะครับใหญ่อีหลี นะครับใหญ่ เสียงดีนะครับ เสียงพี่น้องก็คงสิได้เห็น แต่ตัวนี้เป็นนกสองกุก สองกุกนะครับ เก๋าหมอนี่ เก๋าหลายนะครับ ต่อสายฟงสายไฟนี่ได้หมดนะครับ ทั้งสองตัวแต่ว่าตัวนี้เก๋ากว่านะครับ ประสบการณ์ ตัวสองกุกนะครับ ตัวนี้ริ้วหอยนะครับ ประสบการณ์ด้วยกันแต่ยังบ่สู้ตัวนั้นนะครับ เอา อย่างไหนนั่นก็ กลับมาเป็นคือเก่าครับพี่น้อง เริ่มขยับนะครับ ขยับขยายนะครับ หลายตัวนกพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังห่าวครับทายขนกำลังเต็ม ทุกตัวครับ เริ่มพร้อมนะครับ เดี๋ยวก็สิเอามา รีวิวมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเอาสองหนุ่มนี่ไปประเดิมไปซะก่อนนะครับ ประเดิมไปซะก่อนครับผม